บุษราคัม Yellow Sapphire หรือ Golden Sapphire เป็นพลอยสีเหลืองสีทองที่รู้จักกันดี อยู่ในตระกูลเดียวกันกับพลอยไพลิน ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ บุษราคัมพลอยประจำเดือนพฤศจิกายน เป็นพลอยที่นิยมมากและมีความเชื่อว่า เป็นพลอยแห่งความแข็งแกร่งนำความอบอุ่นแห่งมิตรภาพให้ผู้สวมใส่ มีพลังอำนาจพิเศษขจัดความวิตกกังวลช่วยให้นอนหลับ วางบนโต๊ะทำงานทำให้ร่ำรวยได้ บุษราคัมมีความแข็งระดับ 9 พบตามธรรมชาติ ปกติจะเป็นสีเหลืองอมน้ำตาล มีโทนสีอ่อนกับมืด ถ้าสีเหลืองทองเข้มจะราคาสูงมาก ในบรรดาซัฟไฟร์สีส้มจัด สีแดง จะเป็นชนิดหายากราคาสูง มักเรียกชื่อผิดเป็น Oriental Topaz บุษราคัมที่ขายตามท้องตลาดจะได้จากการเผาพลอยที่มีสีเหลืองอ่อนจาง มีตำหนิสีอื่นเจือปน ทำให้มีสีสวยงามขึ้น ขายในราคาที่สูงขึ้น ดูรายละเอียดการเรียกบุษราคัมในโทนสีต่างกันที่คำอธิบายค่ะ